อีกหนึ่งที่เที่ยวธรรมชาติสุดฮิตใกล้ๆโตเกียวต้องที่นี่เลยฮะเมือง hakone ฮะ
Wow!
วันนี้เราก็ขับรถออกจากโตเกียวมานะถ้ามาสัก 2-3 ชั่วโมงฮะก็จะมาถึงเมือง hakone แล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสู่ จุดชมวิว taikanzan นะ เป็นจุดชมวิวที่จะเห็นเนี่ยทะเลสาบของหุบเขา hakone ฮะ แล้วก็ภูเขาไฟฟูจิอยู่คู่กันแบบนี้เลย จุดนี้ต้องบอกว่าวิวสวยมาก บรรยากาศข้างบนนี่ลมเย็นสบายมากนะขั้นหนาวเลยดีกว่าขนาดเรามาช่วงกลางวันนะ แล้วก็ถ้าโชคดีก็จะเห็นฟูจิซังชัดๆแบบนี้เลยฮะ โดยที่เมือง hakone เนี่ยฮะเขาก็จะเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นเมืองธรรมชาติชื่อดังยอดฮิตของนักท่องเที่ยวเลยนะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากโตเกียวสามารถเดินทางมาได้นะ ด้วยเวลาสัก 2-3 ชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วนะฮะ แล้วก็ที่นี่มีความเป็นธรรมชาติสุดๆเลย แล้วก็เป็นเมืองแห่งออนเซ็นกับสปาเลยนะ ที่นี่ใครมีเวลาก็ มาเที่ยว hakone แล้วแนะนำว่าขับรถขึ้นมาที่จุดชมวิว taikanzan ตรงนี้ดูฮะบรรยากาศดีมากวิวสวยจริงๆแต่ว่าเขาไม่มีรถสาธารณะขึ้นมานะ ต้องขับรถมาเอง วันนั้นที่เรามาเขาก็มีแก๊งรถซิ่งรถแต่งนี่มา meeting กันด้วยฮะ ต้องบอกว่าทาง ขึ้นเขาลงเขาที่นี่นี่ขับรถมันมากนะ เนี่ยแล้วเขาก็ด้านบนเนี่ย ก็จะมีเป็นเหมือนอาคารที่เป็นศูนย์อาหารให้นั่งพักนะ แล้วก็มีร้านค้ามีอะไรอย่างงี้นะ แต่เราเข้าไปดูข้างในกันนะ นี่บรรยากาศมองจากด้านในไปนะมีกล้องส่องทางไกลด้วย เนี่ยในศูนย์เนี่ยมันจะมีมุมเนี่ยที่เขาเป็นเหมือน เกี่ยวกับเรื่องรถแต่งรถนะเนี่ยดูดิฮะแสดงว่าเนี่ยเขามาซิ่งรถลงเขากันแน่เลยอะโอ้ดูดิใครชอบ สไตล์รถแข่งรถซิ่งนี่ถูกใจแน่นอน ตรงนี้เป็น food court นะฮะเขาก็จะมีร้านค้าร้านอาหารอยู่เล็กน้อยนะ ก็ถือว่าพักผ่อน พักเหนื่อย ทานอาหารทานกาแฟอะไรกันได้เลยตรงนี้ ก็บรรยากาศดีนะข้างบน ใครมาเที่ยวเมือง hakone แล้วก็แนะนำว่าขับรถเลยขึ้นมานิดนึงนะฮะ มาเที่ยวที่จุดชมวิว taikanzan นี้กัน นี่แนะนำให้ลองนี้ด้วยไซมัสคัส soft serve อร่อยฮะ วิวสวยจริงๆฮะที่นี่